นางเอกใส่เสื้อขาว อันนี้ชุดนี้ได้รับการสนับสนุนของหลานโป๊ด กับพี่แมวเหมียวใช่เปล่าเอ่ย <laughs> แต่พี่แมวเหมียวต้องเป็นคน จัดหนักให้อยู่แล้วเนี่ย สู้ๆ
ระวังรถ
60 ปี60 ปี เข้านี่ค่ะ วัดพระงามค่ะ สถานที่จัดงาน เดี๋ยวหน่อยนึง นี่ค่ะโรงเรียนวัดพระงาม เอ้ย
เข้ามากันแล้ว
มากันแล้วเที่ยง มีเดี๋ยวเจอเพื่อนหนุ่ยเพื่อนหนุ่ยกับมาลา
โอ้จริงๆแม้ว่ามาทางอยุธยาใกล้บางเลนเลยใกล้กว่า
ทางนู้นก็มาใกล้กว่าเลยเดี๋ยวกลับทางนู้นก็ได้ค่ะ <laughs> วัดพระงาม นี่ค่ะ อ่อนก็จะลงตรงนี้ค่ะเวลคัม โอ้
โอ้นั่นไงมีลูกด้วย
มันกี่คนนั่นน่ะ ตายแล้ว ตรงนี้ได้ไหมเอ่ยขอเข้าไปตรงนี้ได้ไหมโอ้เขาไม่เข้าเลยโอเคเลยยังไงดีเนี่ยโอ้โห เอ๊ะ